M'invente une nouvelle ville.
มื้อนี้ถนนโล่งมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันนะคะ คนค่ะ วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเลยจ้า มื้อนี้วราพรจะพา เพื่อนๆหรือพี่น้องทุกคน ไปกินข้าวบ้านพี่สาว คนขอนแก่นคือกันค่ะพี่น้องจ้า จะพาไปกินข้าวอีกแล้ววันนี้ <laughs> ไปกิน เนาะเดี๋ยวตามวราพรไปเบิ่งเนาะจ้าว่ามื้อนี้พวกวราพรจะกินข้าวกับหยังแล้วบ้านเพิ่นอยู่ไส เพราะว่าอันเพิ่นย้ายบ้านไป อยู่ไกลแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็น เกือบ50 กิโลเมตรของพวกวราพรนั่นแหละ ก็จะให้เบิ่ง ทางไปนำจ้าทุกคนค่ะเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้กำลังเข้าอุโมงค์ นี่ค่ะก็ รถกำลังผ่านอุโมงค์เล็กๆไปค่ะทุกคน ก็ออกไปแล้วออก ผ่านอุโมงค์ออกมาแล้วจ้ะทุกคนค่ะก็ให้ทุกคนได้เบิ่งวิว ตามถนนเส้นทางเนาะ นี่ค่ะ คือ วิวทุ่งไร่ทุ่งอยู่ขอบ ทางด่วนค่ะทุกคนค่ะวิวทางด่วนของ ฝรั่งเศสค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ
Ah, c'est bien, il y a un petit chemin pour les vélos.
ออกมาข้างนอกแล้ว เขาเรียกปะโถ บ้านนอกค่ะบ้านนอก ทุ่งข้าวสาลีแต่ก็ตัดไปแล้ว มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ อุ้ยเดี๋ยว อ่ะจุพอง มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ้านพี่สาวเรา เขาอยู่บ้านนอก เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โน่นเพื่อนเพื่อนเราก็มาแล้วมายืน ไล่ตูดกันมา เนี่ยมาถึงแล้วถึงแล้วค่ะถึงแล้วนี่ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ อุ้ยน่ารักมาก กุ๊กกูสวัสดีค่ะ เออ ก็เขาไล่ตูดเรามา มาถึงแล้วอุ้ยเขามาต้อนรับเราแล้วเนี่ยเห็นไหม อุ้ยสวัสดีค่ะ หุ่นเห็นว่าเจ้าของบ้านเพิ่น
C'est bon.
ป่ะ ป่ะเข้าไปเลยกับข้าวเที่ยงวันนี้ก็จะมีปิ้งย่างค่ะทุกคนค่ะ เนื้อ โวใช่ไหม โวนี่เป็น ซีดูโบสะ
Oui.
วัวน้อย เนื้อวัวน้อย เนื้อวัวน้อยกับไส้กรอกค่ะ
Et tout ce que je vais prendre le soir,
วันนี้ก็มีนี่
C'est un repère.
ส่วนข้างในเขากำลัง
Faut que je boive mes trois petites bouteilles par jour.
พวกผู้ชายเขาก็ดื่มอะไรกันไม่รู้ กินหมดแล้ว
La bouteille.
Apéritif
Tu le vois
หมดแล้ว
qu'il faut.
Apéritif ก่อนนะ
Tu urines très clair.
อืม
Presque comme si c'était de la flotte. Tout à fait, mais très très clair. Et ça veut dire que bah, je t'élimine, ouais. Voilà.
แล้วก็ ดื่มของว่า ข้างในเรากำลังตำบะหุ่ง แอะ
ไปแล้ว
ใส่เลย ใส่มะละกอเลย
เอาน้อย
ตำหลายๆ
ๆตำเยอะไม่อร่อย
อย่าตำหลาย ที่นี่ก็เป็นรายการตำบะหุ่งค่ะ
โอ้ไม่ถนัด
เออเอาอันนี้เอาในร่องเลย วัฒนัด
จะวางข้างล่าง
มัน <laughs> พี่น้องเอ้ย วัฒนัดนั่งเอาไปต่ำตารางเลยพอดี
น่ะ
เห็นมันขึ้นมาก็ น้ำลายไหลหยดๆแล้วค่ะ จับไหม
ไม่ต้อง
ไม่ครกมันดิ้นอ่ะ ไม่ไรลองตูดนะ เป็นตะแซ่บค่ะ
โอ้ยกิน
กิน
โอ้ยน้ำลายแตก
กินอะไรนะปูดองออกมาก่อนเลยไหม
มาน่ะมาน่ะ
น้ำลายแตกเลยค่ะ
น้ำลายแตกแล้ว อ่ะชิม
อ่ะชิม ชิม ชิมเขาก็สิว่ามันแซ่บแล้วเนี่ยนี่
อ๋อเนาะ
ชิมแล้วก็บอกว่ามันแซ่บแล้วเนี่ยนี่
ขาดปลาร้าตอน
อืมใช่ ชิมดู เปรี้ยวพอแล้วล่ะ
พอแล้ว
อืม
เค็มพอไหม
เค็ม ถ้าเจ้าก็สิว่าบ่เค็มเด้
เปรี้ยวเผ็ดเอาเค็มอีกหน่อยเนาะ
อืม ขาดน้ำปลา เติมค่ะเติมน้ำปลา
เอาละ
น่ากินมากตำบักหุ่ง ทุกคน มาเด้อมากินตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้า
เออ
กว่าจะตำเสร็จน้ำลายไหลเยอะยศนะคะ
หิว
หิวค่ะหิว
เอาละ
อ่ะเสร็จ ใส่จานไหน
จับ
ฮะ ลายไหลหยดหยดเลย
เออ
คักขนาด
มันนะ
ไปแสบแสบไปเลย
ขอนแก่น
แกงหน่อไม้เหนือมาเจอแกงหน่อไม้ขอนแก่นเมื่อวานเนี่ย
ตามด้วยไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงมัน
มีของ
สูงค่ะของสูง
มันก็เลยกลายเป็นแกง แกงสามัคคี เนี่ยแกงสามัคคีกับทุกคนค่ะน่ากินมาก
ไข่มดแดงก็มาอีกที่
ไข่มดแดงมาอีกที่หนึ่ง สองจังหวัดมาตำกันไง
Travaux intérieurs, vraiment.
มันเลยกลายเป็นสามจังหวัดก็เลยเรียกว่าแกงสามัคคีมี แกงหน่อไม้นั่นแหละใส่ไข่มดแดง
Moi,
เนี่ยอันนี้
elle est là avec sa
ผัดหมี่มาเนี่ย อันนี้ก็ผัดหมี่ขอนแก่นค่ะ ผัดหมี่ขอนแก่น น่ากิน
ใบสีเขียวๆนะใบในกระดาษเด้อ
Faut pas que je fasse tomber même un couteau.
ผัดหมี่น่ากินมากเลย
Faut pas que je le
แล้วเปิดผ้าอบ
เปิดผ้าอบ
Ah bah oui, j'ai oublié silicone.
เปิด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 
Si on oublie silicone, ça va pas le faire.
โอ้
Elle va
ปลาก็มี กับคน
Ah bah non, ça va pas le faire. Sers-toi du pâté de...
ปลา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 มา
C'est rillette à côté?
Oui,
Ah.
Pâté et rillettes. Bah oui, on savait que t'aimais aussi les rillettes.
กินได้กินได้ขอบคุณค่ะ
Du coup,
ฝั่งเราหรอก
on a fait avec
นั่งกินเลย
chacun. Étienne, je sais que c'était le chorizo.
Voilà.
ฝรั่งก็จะกินปาเต้ใช่ไหม
เอาเคยก่อนแล้วเดี๋ยว
อืมโอเค
On est bien, là, tranquille.
กับ กับขนมปังฝรั่ง
On est bien, Tintin.
ขนมปัง
Ouais.
Tiens, madame.
Allez.
Merci.
อะไร
Tiens, c'est toi qui vas nous dire s'il est bien ou pas.
อ่ะกิน
Une experte.
กินให้อร่อย
J'ose pas, moi.
Alors je sais que Fred lui aussi, c'est un
เป็นอาหารฝรั่งส่วนมาก
Oui, Fred, c'est un bon amateur aussi.
เขาจะกินกัน
Ouais.
ใช่ใช่แต่ว่ามันทำมาจากอะไร มันมีอะไรส่วนผสมมันนะแบบ
Bah moi, j'en bois quasiment pas de vin, donc
อันนี้เป็นอาหารของ
Bah, moi, j'en bois pas, hein, seulement quand il y a du monde.
อาหารฝรั่งเศสของฝรั่งเศสเขาเรียก
Hein.
donc je préfère en boire peu, mais qu'il soit bon.
ลองไทย ใช่ไหม ออเดิร์ฟ
เท่อ่า
ออเดิร์ฟมันจะเป็นปา
Oula,
เต้ที่เขาเรียก
bagarre de chat.
Bagarre de chat.
ปาเต้ปาเต้ใส่หมูใช่ไหมหมู
Ah.
หมูค่ะหมูทั้งนั้น
มันจะเป็น อันนี้เป็นเนื้อหมูอ่ะ
อ่ะ
ค่ะเนื้อหมู
อันนี้เป็นเนื้อหมู
อันนี้เนื้อหมู
และตัวเนี้ย
อันนั้นเป็นเนื้อ
อันนี้เป็นก็เป็นเนื้อ
ตัวนี้มันมีอะไรมั่ง
หมูแต่มันจะมีมันเยอะ
Bah, les deux, c'est du mou.
อันนั้นก็หมูเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
Ah, moi, c'est de la dinde.
อันนี้ก็เหมือนกัน
Non.
อูเลดาน
เหมือน
เนาะ
Non, non, non.
เหมือนกับแหนมไทยแต่ว่ามันจะไม่เปรี้ยว
แต่พิธีทำไม่เหมือนกัน
Rillettes, du Mans
Bien sûr.
เหมือนกับแหนมบ้านเรานั่น
Non, la rillette, c'est du mou, ouais.
แหละ
Mais l'autre,
et pâté de campagne.
pâté de campagne.
Peut-être campagne.
Ah, d'accord.
เหมือนแหนมบ้านเราแต่ว่าอันนี้มันนุ่มกว่านี่
ของฝรั่งเศสจะไม่เปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยวค่ะ อันนี้เป็นอาหารของฝรั่งเขาก็จะกิน
Qu'est-ce qui est Pierrot? Rillette?
Ça, c'est
กับ
คู่กับ
japonais, c'est des
เขากินอะไร
โกนิชง
cornichons.
<laughs> โกนิชงแตงดอง
อันนั้นกอนิชงบักแตงดอง
Cornichons, c'est japonais.
กินกับบักแตงดอง
Non, c'est pas Pierrot.
แกเลี่ยนไง
แตงดอง เอซ่าก็มองจูเฟมองเห็นว่าสิแฟต เอาเมดองบอกว่าลาบลาบลาบลา
Faut demander aux Bretons.
อันนี้เอาไว้ขนมปัง
Ah, c'est la Sarthe sur
เนี่ยเขาใส่กับขนมปัง
Avec les Bretons, je peux faire ça.
กินนะ
แต่พี่จำได้ว่ารู้สึกว่าเขาจะเอาก้อนหมูก้อนใหญ่ๆน่ะไปต้มให้เปื่อยหลายชั่วโมงแล้วเขาก็
แซ่บไหม
เอามาฉีกเป็นเนื้อๆแล้วก็
ปั่นนะ ปั่น
Et ça pour se donner bonne conscience.
มาผสมกับส่วนมากก็มีเครื่องเทศเป็นเกลือพริกไทยแล้ว
Voilà, c'est.
ก็อาจจะมี
Mais j'aime bien les radis, moi.
Ceci étant, bah, c'est ce que j'allais dire.
อย่างอื่น ปนไปนิดหน่อย
Moi, c'est pareil.
แล้วก็
Les radis, tu vois, comme ça,
รวมให้เสร็จแล้วก็
Ouais.
font ça. Même à l'apéro, c'est pas mauvais.
บ้านเราก็เหมือนคั้น ส้มเนาะ
D'ailleurs, je crois qu'on
ค่ะ
Moi, un radis, un petit peu de beurre sur un bout de pain, ça me va.
มันเหมือน ส้มหรือแหนมนี่แหละ
Ouais.
ค่ะแต่มันจะไม่มีอาการเปรี้ยวอันนี้คือแบบว่าเขาทำแล้วส่วนมากเขาจะ
Mais pas de là.
เวลานั้นเขาจะเอาไปไว้ใน อันนี้มันเป็นอยุธยาถ้าเป็นตามบ้านนะเขาก็จะใส่ถ้วยหรือว่าโถที่สำหรับทำปาเต๊ะอะไรอะ
Bah, le soleil est revenu, c'est déjà ça.
อร่อยไหม
Pareil.
อร่อย
อ่ะ
Hmm.
ไอตัวอร่อยไหม
Délicieux.
<laughs>
เอาเลยนะ
สู้อาหารชั้นสูงไม่ได้
ทีนี้ก็จะกินนี่เนี่ย
นี่แกงไข่
Tu vas?
แกงไข่มดแดงคือ
มดแดง
Ouais, faut le préserver quand même.
อันนี้
แกง
Ouais, non mais
คือที่ขาดไม่ได้ค่ะ
สามัคคี ขาดไม่ได้ก็กระติบข้าว <laughs> มาแล้วกินค่ะกิน
นี่ค่ะ โอ้โห
je suis en fait maintenant, ils vont préparer tout
เครื่องครบ ค่ะ
หันหน้ามานี่พี่น้อง
davantage pour améliorer leur délire quand t'as des gamins, tout ça.
เอเตียน
Bah oui.
C'est pas en fin de carrière.
กล้องกล้องกล้อง
หนึ่งสองสาม
<laughs>
นี่สมาชิกของพวกเรา
Oui.
กินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะทุกคน
เด้อแกงหน่อไม้ส้มตำ
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน จ้า
Pourquoi les radis? C'est bien. Les radis sont vraiment très fermes.
Quand t'es filmé, mange des radis.
Alors donc, bon là, il en reste de la vraie.
อันนี้เป็นกระดูก
C'est incroyable, hein, les rayons de moutarde vidés.
หมู ย่าง
ค่ะ
On a trouvé
C'est hallucinant.
Mais tu sais pourquoi?
ทำนี่ก่อนนะ
D'où viennent les graines de moutarde
Bah, ils viennent du Canada.
Ouais.
Bah, ça n'a rien à voir. Il n'y a pas de guerre là-bas.
Ils cultivent plus de moutarde en Bourgogne.
Non, mais
Ils font du tournesol
Bah,
ils nous saoulent avec leur truc parce que tout ça, c'est ouais, la guerre en Ukraine, mes couilles, à croire que l'Ukraine, elle nourrissait la planète.
il y en a peu. Ça vaut. Bah ouais.
Attends, faut arrêter.
Parce que bon, ben, le Canada, ils ont des meilleurs prix. Ils ont les volumes.
การสนทนาของฝรั่งก็จะพูด
Ouais.
เรื่อง
Nous, les petits producteurs de moutarde, ils ne peuvent pas,
สงครามค่ะ ทุกคน เราก็กิน ไป
peuvent pas
สงครามมุสตาร์ด
concurrencer la moutarde.
สงครามเพราะว่าเดี๋ยว นี้เ
Enfin, les grains de moutarde du Canada.
ราไม่มีไอ้นี่แล้ว หมดแล้ว
Oui, ils montrent.
มัสตาร์ด
มัสตาร์ด แล้ว
C'est de l'or.
อันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยมันกลายเป็น
<coughs> C'est de l'or jaune.
ขาดตลาดอยู่ตั้ง
หายาก
ขาดอันนี้มันขาดตลาดเนี่ย
หลายเดือนเพิ่งจะเริ่มมีค่ะ
ตอนนี้เขาพูดเรื่องสงครามว่านี่มันไม่มีแล้วเนี่ย
Il y a de la viande, hein,
สงครามที่ยูเครนน่ะ
Je vais aller faire un petit tour.
Travers, il y a tout, là.
ไอ้นี่ มันขาดตลาดแล้วค่ะ ทุกคน
À l'époque, j'avais un pote qui habitait en Thaïlande.
มัสตาร์ด เนี่ย
Tous les ans, je lui ramenais un gros pot de moutarde à Moura.
แต่เมื่อวานพี่เจอแต่มันเป็นของมาจาก ประเทศเบลเยียม
De la moutarde de
Non, mais là, c'est des trucs
Parce que la
Dijon.
organisés, hein.
moutarde qu'ils trouvent en Thaïlande, elle est
De la moutarde
อันนี้
un
française.
made in ฝรั่งเศส
peu.
อยู่
C'est de l'allemande un peu sucrée.
Ouais.
มันเป็น marque tradition Dijon อะ
Ouais.
la
Eh,
ใช่
moutarde ce soit Dijon
moutarde de Dijon française, mais qui vient du Canada.
แมลงวัน
Il va te griller? Ça grille, hein?
ออก
แมลง
La grosse mouche! La grosse mouche!
Ouais, faut essayer. Je sais pas si ça grille quand les cheveux.
แมลงวัน แมลงวันมันมาเยอะ ตายแล้ว
Mais c'est une bonne invention, hein, c'est génial.
Ah, ça, c'est génial, hein.
Ah ouais, ils ont fait le système, je sais pas qui c'est qui a inventé.
Et ça marche sur les moustiques aussi.
แล้วจริงๆเอ้ย
Ah ouais, surtout.
Toutes les bestioles.
Sur les moustiques.
Tout the best
Moustiques, les araignées. L'autre fois, j'ai une araignée.
โอ้ย
Ouais, surtout.
Ça la grille bien l'araignée, hein. Ah, dis donc.
Ah ouais, oui. Non, non, c'est efficace, ça.
Ah ouais.
แต่จริงๆนะ
ของเล่นเพลินเลย
C'est très, très bien.
ไม่วาง
อยู่เมืองไทย
รวมมิตรก็มีค่ะ
Et tout ça, elle bosse?
เนี่ย
Non? Elle bossait pas, là?
Elle a bossé tout le mois de juillet.
ก้อนใหญ่ไหม
Ouais.
ไม่เอา
น้ำแข็งน้ำ แข็ง
Là, elle est au Portugal.
น่ากินมากเลยค่ะ
Hein?
เนาะ
Avec sa mère.
Avec son copain?
Non, elle a plus de copains.
Ah bon?
ขอบคุณค่ะ โอ้ตักไหล
Elle a été déçue. Ça va pas
Elle m'a dit, parce que je lui ai demandé, parce qu'il est quoi, elle est méchant comme gamin. Pas assez mûr.
พี่น้องชิม
Bon. Donc là, elle est partie avec sa meilleure copine et les parents de la meilleure copine au Portugal, puisqu'ils sont d'origine portugaise.
Ah oui. Bon, c'est bien, tant mieux.
โอเคค่ะของพี่ หวานกำลังดี
หวาน
Ouais, elle a bien gagné au mois de juillet, 1800 balles elle a fait.
Ah, c'est bien.
Elle a été bien payée, hein.
Ah ouais, dis donc.
โอ้ย
สามีเจ้ากิน ยัง
Bah, comme ça, ça lui assure ses vacances tranquille.
ไอติม
สองคนนั้นกิน
หนูบอกแล้วไง
C'est bien, ça va
ไอ
<laughs> หนู
l'encourager à
ติม
บอกแล้ว ว่า
Surtout
travailler, alors c'est bien.
ถ้าดูยังไม่พ้นไอติม
qu'au Portugal, c'est quand même, la vie est quand
หรอก
อันนั้นกินไอ
même pas très chère.
เรื่องไอติม
ติม
Quand même vraiment
สองคนนั้น
Et puis elle
pas
กินไอติมคุณอ่ะ
est bonne.
Ouais.
มึงนะ
Il y a des bonnes choses au Portugal.
Moi, je l'aime beaucoup.
La brandade de morue.
Ah, la morue? Non, mais même la morue comme ça.
บ้านนี้น่าอยู่มากค่ะทุกคนค่ะ
Mais idéalement, oui.
มีดอกไม้นานาชนิดกุหลาบก็มี
Mais
สถานที่บ้านน่าอยู่มาก
moi, une fois, j'étais parti, c'était le 8
ค่ะ
Le 10 mars. Tu sais, les vacances de février étaient décalées.
Ouais.
Et j'étais rentré fin mars.
ดอกไม้เยอะ
Oui, ça va encore.
Ça va encore. T'as moins de monde.
Il y a moins de monde.
หนุ่มๆกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็
Là, normalement, nous, on va avoir un peu moins de monde.
ไป นั่งย่อยอาหารกัน
C'est janvier, février où c'est plat.
ตรงนั้น
Par contre, une fois que je suis arrivé le 15 février, il y avait encore du monde. 1er mars,
สนทนา
Du monde dehors, hein.
มีนี่ด้วย
C'est mon anniversaire là-bas. J'arrive le 27, le 28, c'est mon anniversaire, peut-être.
เห็นไหมจ๊ะ
C'est mon anniversaire, c'est mon anniversaire.
Je vais aller au resto. Ouais, c'est mon anniversaire.
บ้านพี่เขาจัดสวนได้สวยมากเลยค่ะ
Ouais, bah oui. Tu m'avais dit, ouais. Non, mais là, dans l'avion, là, je vais voir l'autre, je suis 40 ans de mariage.
มีปฏินา
Est-ce que c'est le jour?
มีคนแคะด้วย
Est-ce que c'est le jour du vol? Parce que moi,
Ah non,
มีคนแคะด้วยค่ะทุกคน
c'est pas le jour du vol, mais bon, hier, on a fait notre voyage
ดาวกระจาย
40 ans de mariage.
สวยมากค่ะ
C'était où, si elle est bien mon On va savoir. Tu vas faire bon
ผักเกษตรก็มีค่ะทุกคนกำลังออกดอกนี่สงสัยจะได้กินหมากแน่เลย โอ้ยอันนี้เป็นช่วงย่อยอาหารค่ะทุกคนค่ะนี่แหละบรรยากาศหลังบ้านพี่เขาค่ะ น่าอยู่มากเลย
Presque roulant.
Tu peux prendre ça, s'il te plaît?
Ah, c'est toi le porteur.
Oui, parce que sinon j'oubliais ça.
Voilà.
Mon sac. จบแล้วจบแล้วทุกคนลากลับบ้านแล้วค่ะ
Ça y est, elle le fait encore.
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
Ah, c'est quoi, là, c'est
นั่นนั่นนั่นกินจนอิ่มท้อง
ได้
นะนี่ทีนี้ก็บอกลาเจ้าของบ้าน ดูสิมาตั้งแต่กลางวันจนเย็นเลยค่ะทุกคน ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณดอนนี่
โอกาสหน้าเจอกัน
ขอบคุณ
Léon.
โดมินิก
แล้ว
เอเค
อิ่มแล้วกลับบ้าน
กินแล้วก็กลับบ้าน โอเค ขอบคุณค่ะ
Vraiment bien.
ไปแล้วไปแล้วขอบคุณนะคะ ออกมาแล้วโอ้ยหนึ่งวันผ่านไปกับมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจไว้ให้แน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ